เข้ามานะคะ ไม่ได้ทำเองนะคะเนาะ <laughs> เออทุกอย่างที่กินอยู่ซื้อเข้ามานะคะเนาะไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาทำนะคะ วันนี้เนาะมีหมูแดดเดียวนะคะเขาบอกว่าหมูแดดเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าแดดเดียวหรือว่าสองแดดสามแดดไม่รู้นะคะเนาะเขาบอกหมูแดดเดียวค่ะ กินกับซุปหน่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะมากินข้าวกับตูนเด้อข้าวเที่ยงเนาะข้าวเที่ยงนะคะเนาะข้าวเที่ยงกินตอนบ่ายสามค่ะ มีข้าวเหนียวนะเออข้าวเหนียวนะคะ ปั้นข้าวเหนียวนะคะ กินกับซุปหน่อไม้นะคะแล้ว ข้าวเที่ยงนะคะ กินตอนบ่ายสามนะคะ อ่า แล้วก็มาลงตอนสามทุ่มครึ่งนะคะเนาะ <laughs> มากินข้าวกับตูนเด้อ มากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อตูนกินข้าวหนึ่งมื้อนะคะเนาะตูนกินข้าวเหนียวมดหนึ่งกระปุกเลย กระปุกเล็ก ๆนะคะ ร้านนี้สั่งมาเขาจะใส่กระปุกมาให้เราเนาะข้าวเหนียวนะคะเนาะเขาจะไม่ได้ใส่ถุงเนาะใส่ วันนี้ได้กินตอนบ่ายสามนะคะบ่ายสามอ่า แล้วก็มาลงคลิปตอนสามทุ่มครึ่งนะคะเนาะ <laughs> เออนี่แหละค่ะเนาะ วันนี้ได้กินตอนบ่ายสามนะคะบ่ายสามอ่า แล้วก็มาลงคลิปตอนสามทุ่มครึ่งนะคะเนาะ <laughs> เออนี่แหละค่ะเนาะนะคะมีซุปหน่อไม้ค่ะ มีอ่าหมูแดดเดียวนะคะ มีหมูแดดเดียวนี่ค่ะผักนะคะ มากินกับตูนนะคะ มากินกับตูนค่ะ นี่ข้าวนะคะ <laughs> กินให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าตูนกินข้าวมื้อเดียวเนาะนี่ค่ะอ่ามื้อเดียวหนักๆไปเลยนะคะข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยนะคะข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยแซ่บมากเลยแซ่บมากเลย อยากนำเสนอนำเสนอนะคะ เมนูค่ะมีซุปหน่อไม้ค่ะ มีอ่าหมูแดดเดียวนะคะ มีหมูแดดเดียวนี่ค่ะผักนะคะ มากินกับตูนนะคะ มากินกับตูนค่ะ นี่ข้าว ซุปหน่อไม้เนาะแซ่บหลายแซ่บหลาย ตามด้วยผักยัดเข้าไปค่ะ <laughs> อยากให้พี่น้องได้กินกับตูนนะคะเนาะอยากให้พี่น้องได้กินด้วยกัน นี่ข้าวเหนียวยัดเข้าไป แซ่บหลายนะคะแซ่บหลายตูนตูนชอบกินแบบนี้นะคะ ซุปหน่อไม้นะคะแล้วข้าวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะเนาะนี่ค่ะ ซุปหน่อไม้เหนียวเขาใส่มาเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ ใส่ถ้วยมีฝาปิดมานะคะ นี่ ปั้นปั้นเลยค่ะ ปั้นปั้นเลย ปั้นจำปั้นจำเลยนะคะ อ่า วยถ้วยเล็กๆเหมือนที่ตูนยกให้ดูเลยค่ะ รีบกินนะคะ ตูนรีบกินแล้วตูนก็ต้องออกไปซื้อของต่อนะคะเนาะก็เลยรีบกินค่ะ รีบกินอ่ามื้อมื้อเที่ยงของตูนนะคะ กับข้าวตูนวันนี้นะคะเนาะอ่า ซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ แซ่บๆเลยค่ะแซ่บๆเลยตูนกินข้าวหนึ่งมื้อนะคะเนาะตูนกินข้าวเหนียวมดหนึ่งกระปุกเลย กระปุกเล็กๆนะคะร้านนี้สั่งมาเขาจะใส่กระปุกมาให้เราเนาะข้าวเหนียวนะคะเนาะเขาจะไม่ได้ใส่ถุงเนาะใส่กระข้าวเที่ยงนะคะ กินตอนบ่ายสามนะคะอ่าแล้วก็มาลงตอนสามทุ่มครึ่งนะคะเนาะ <laughs> มากินข้าวกับตูนเด้อมากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อเอ้ยมันจังแซบนะคะ มันจังแซบ ตามด้วยข้าวเหนียวคำโตๆกินกับข้าวเหนียวนะคะ กินกับข้าวเหนียว อ่าถ้าไม่เกรงใจก็จะกินมือเลยค่ะเนาะนี่ค่ะซุปหน่อไม้นะคะแซ่บๆเลย นี่ค่ะข้าวเหนียวตาข้าวเที่ยงนะคะ กินตอนบ่ายสามนะคะอ่าแล้วก็มาลงตอนสามทุ่มครึ่งนะคะเนาะ <laughs> มากินข้าวกับตูนเด้อมากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อเอ้ยมันจังแซบนะคะ มันจังแซบ ตามด้วยข้าวเหนียวคำโตๆ เลยมันจังแซบนะคะ มันจังแซบ ตามด้วยข้าวเหนียวคำโตๆคำใหญ่ๆเลยมันจังแซบค่ะ ตามด้วย ผักนะคะผักเขาให้มาเยอะมากเลยนะคะ ทุกอย่างที่ตูนยกให้ดูซื้อโอ้ค่ะ โอ้ยอยากให้พี่น้องได้กินดาเนาะนี่ค่ะ หมูแดดเดียวทอดนะคะเนาะนี่ยัดเข้าไป วันนี้ได้กินตอนบ่ายสามนะคะบ่ายสาม อ่าแล้วก็มาลงคลิปตอนสามทุ่มครึ่งนะคะเนาะ <laughs> เออ นี่แหละค่ะเนาะถ้วยถ้วยเล็กๆเหมือนที่ตูนยกให้ดูเลยค่ะ รีบกินนะคะ ตูนรีบกินแล้วตูนก็ต้องออกไปซื้อของต่อนะคะเนาะก็เลยรีบกินค่ะ รีบกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะมากินข้าวกับตูนเด้อข้าวเที่ยงเนาะข้าวเที่ยงนะคะเนาะข้าวเที่ยงกินตอนบ่ายสามค่ะ มีข้าวเหนียวนะเนาะ ตูนก็กินข้าวมดหนึ่งกระปุกที่ตูนยกมาให้ดูตั้งแต่ที่แรกนะกินหมดเลยค่ะนี่ค่ะข้าวเหนียวกระปุกนี้นะคะ ตูนกินหมดเลยนะคะ เพราะว่า ตามไปนะคะข้าวเหนียวตามไปนี่ คำใหญ่ๆเลยมันจังแซ่บนะคะโอ้ค่ะ โอ้ยอยากให้พี่น้องได้กินดาเนาะนี่ค่ะ หมูแดดเดียวทอดนะคะเนาะนี่ยัดเข้าไป ข้าวเที่ยงนะคะกินตอนบ่ายสามนะคะอ่าแล้วก็มาลงตอนสามทุ่มครึ่งนะคะเนาะ <laughs> มากินข้าวกับตูนเด้อมากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ อร่อยหม้อร่องเลยล่ะจ้ะ เลยมันจังแซบนะคะมันจังแซบ ตามด้วยข้าวเหนียวคำโตๆค่ะมีซุปหน่อไม้ค่ะมีอ่าหมูแดดเดียวนะคะมีหมูแดดเดียวนี่ค่ะผักนะคะ มากินกับตูนนะคะมากินกับตูนค่ะนี่ข้าวก็มีอ่าหมูแดดเดียวนะคะหมูแดดเดียวนะคะเนาะนี่ค่ะอร่อยอร่อยเลยค่ะเนาะ เช้าเที่ยงเย็นกินมื้อเดียวนะคะเนาะกินมื้อเดียวกิน ถ้วยถ้วยเล็กๆเหมือนที่ตูนยกให้ดูเลยค่ะ รีบกินนะคะตูนรีบกินแล้วตูนก็ต้องออกไปซื้อของต่อนะคะเนาะก็เลยรีบกินค่ะรีบกินปลุกมาให้เรา นี่ค่ะซุปหน่อไม้คำโตๆมันจังแซบค่ะพี่น้องมาเด้อมากินการ์ตูนเด้อค่ะเด้อแซบหลายแซบหลาย ก็มีอ่าหมูแดดเดียวนะคะหมูแดดเดียวนะคะเนาะนี่ค่ะอร่อยอร่อยเลยค่ะเนาะ เช้าเที่ยงเย็นกินมื้อเดียวนะคะเนาะกินมื้อเดียวกิน เลยกินกับข้าวเหนียวนะคะกินกับข้าวเหนียว อ่าถ้าไม่เกรงใจก็จะกินมือเลยค่ะเนาะนี่ค่ะซุปหน่อไม้นะคะแซ่บๆเลยนี่ค่ะข้าวเหนียวตาอร่อยหม้อร่องเลยล่ะจ้ะ อ่ามื้อมื้อเที่ยงของตูนนะคะกับข้าวตูนวันนี้นะคะเนาะอ่า ซุปหน่อไม้ค่ะซุปหน่อไม้ แซ่บๆเลยค่ะแซ่บๆเลยแซ่บมากเลยแซ่บมากเลยอยากนำเสนอนำเสนอนะคะเมนูวันนี้ได้กินตอนบ่ายสามนะคะบ่ายสาม อ่าแล้วก็มาลงคลิปตอนสามทุ่มครึ่งนะคะเนาะ <laughs> เออนี่แหละค่ะเนาะ แซ่บมากเลยแซ่บมากเลยอยากนำเสนอนำเสนอนะคะเมนูเนาะ ตูนก็กินข้าวมดหนึ่งกระปุกที่ตูนยกมาให้ดูตั้งแต่ที่แรกนะกินหมดเลยค่ะนี่ค่ะข้าวเหนียวกระปุกนี้นะคะตูนกินหมดเลยนะคะเพราะว่า เนาะ ตูนก็กินข้าวมดหนึ่งกระปุกที่ตูนยกมาให้ดูตั้งแต่ที่แรกนะกินหมดเลยค่ะนี่ค่ะข้าวเหนียวกระปุกนี้นะคะตูนกินหมดเลยนะคะเพราะว่ามีหมูแดดเดียวนะคะเขาบอกว่าหมูแดดเดียวนะคะไม่รู้ว่าแดดเดียวหรือว่าสองแดดสามแดดไม่รู้นะคะเนาะเขาบอกหมูแดดเดียวค่ะ กินกับซุปหน่อ เหนียวเขาใส่มาเป็นกระปุกแบบนี้นะคะใส่ถ้วยมีฝาปิดมานะคะนี่ปั่นปั้นเลยค่ะปั่นปั้นเลยปั่นจำปั่นจำเลยนะคะ อ่าบุกมาให้เรา นี่ค่ะซุปหน่อไม้คำโตโตมันจังแซบค่ะพี่น้องมาเด้อมากินการ์ตูนเด้อค่ะเด้อแซบหลายแซบหลายบุกมาให้เรา นี่ค่ะซุปหน่อไม้คำโตโตมัน